โอเคแปดโมงครึ่งเอ้ยไอ้ตาย เองอะแท็กแท็กแท็ก Maybe I can trade with him อ่า เฮ้ยเพื่อนนายชอบเวทมนต์หรือเปล่าอะเวทมนต์เหรอ เออฉันต้องรับมันหรือว่า ถอยไปอะ เอ่อขออนุญาตแนะนำตัวเองนะฉันชื่อเอ่อไวส์ลี่เป็นนักมายากล ฉันต้องการที่จะแสดงเวทมนต์ในคุกที่นี่น่าเบื่อมาก หากมีการแสดงมายากลที่แบบว่าน่าตื่นเต้นอะ ฉันมั่นใจเลยว่าทุกคนจะต้องยินดีจ่ายเงินเพื่อดูมันแน่ๆเอ่อ เวทมนต์แบบไหนอะที่คุณบอกว่ามันน่าตื่นเต้นอะ ก็ Death Slide แล้วก็เอ่อหลุมกระต่ายแห่งความตาย เอ่อชื่อนั่นมันน่าดึงดูดจริงๆเลยนะ ดังนั้น นายก็เลยสนใจ การแสดงใช่ไหมโอเคนายชนะ ยอดเยี่ยมงั้นมาเริ่มกันเลย พรุ่งนี้นะ ฮะซ้อมเหรอใช่ เพื่อโชว์ไงเล่า เอ้านายไม่ได้ตกลงเป็นผู้ช่วยของฉันเหรอ เออนายมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบนะสำหรับนักแสดง Death Slide อะ ฮะ ฟังดูเหมือนจะไปตายยังไงก็ไม่รู้อะ เออนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงอะ ไอ้กระต่ายขอ trade หน่อย นายมีของ trade ใช่ไหมล่ะ He had a paper clip อ่าเขามีคลิปหนีบกระดาษในกระเป๋าของเขา maybe I can trade with him บางทีฉันอาจจะ trade กับเขาได้นะ trade ไหนไหนไหนคลิปหนีบกระดาษนี่ไง สิบบาท แต่ผมไม่มีตังค์ฮะ โธ่เอ้ย เฮ้ยพวกนายยังมีไอ้นั่นอยู่หรือเปล่าอะไอ้นั่นน่ะ ใช่เลยล่ะไอ้นั่น นายพูดถึงเรื่องอะไรวะ เออฉันอายเกินกว่าที่จะพูดต่อหน้าทุกคนนะลืมไปซะเถอะ ทำเป็นว่าฉันไม่เคยพูดมันเลยแล้วกันเอาไว้ฉันจะบอกนายตอนที่อยู่กันสองคนแล้วกันนะ เฮ้ยแปลกๆแล้วไอ้สองคนนี้เก็บสบู่กันไหมเนี่ย มีอะไรอยู่ในตัวฉันขอดูหน่อย ไอ้หมอนี่ก็มีคลิปหนีบกระดาษครับ ไอ้นี่ขายเท่าไรอะ เฮ้ย สวยงามจริงๆเลย นายหมายถึงอะไรอะ เออฉันหมายถึงนายและฉัน แน่นอนในที่แห่งนี้ใครมันจะมีเสน่ห์ไปมากกว่าเราล่ะ อืม <tsk> อ๋อฉันฉัน ฉันดูดีมากเลย ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะ คุณน่าจะไปได้สวยนะในแบบว่าธุรกิจของฉันน่ะ เอ่อธุรกิจอะไรเหรอ acting เหรอ modeling เหรอ เอ่อขออนุญาตแนะนำตัวขอรับ ฉันชื่อคริสน่ะ and เอ่อ ฉันเป็น artist อะ ฉันเป็นศิลปินด้านเอ่อความสัมพันธ์อะฮะ มันมีด้วยเหรอวะ ฉันเชี่ยวชาญในการ ให้วิญญาณที่โดดเดี่ยวได้รับความสะดวกสบาย แล้วก็ฉันยังสามารถขายข้อมูลได้ด้วยนะ นายและฉันสามารถร่วมมือกันได้ ผู้คนเนี่ยมักเหงาในคุกนะ เชื่อฉันเถอะ มันใช้เวลาไม่นานนักหรอก ว่าถึงตอนนั้น เอ่อ ฉันจะเป็นสนามเด็กเล่นส่วนตัวของเราให้เอง เอ้ย แปลกๆแล้ว การเป็นศิลปินแห่งความสัมพันธ์น่ะ มันหมายความว่ายังไงอะ อ่า การใช้จุดแข็งของตนเองเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เอาชีวิตรอดได้ที่นี่อะ จุดแข็งเหรอ นายมันมีอะไรแข็งอยู่ในตัวงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันให้คำตอบทีหลังแล้วกัน เฮ้ย อย่าอายไปเลยน่า แค่มากับฉันแล้วก็ เอ่อ มาเจอฉันเมื่อนายพร้อมอะ ไม่ ฉันจะเทรดตอนเนี้ย ขอเทรด ขอเทรด ไหน คลิปในกระดาษ สิบบาทเหมือนกัน ขาดสามบาทว่ะ แม่งเอ้ย ทำงานดีกว่า ไป ทำงานกันดีกว่าครับทุกคน ไปเอาเงินมาซื้อคลิปหนีบกระดาษ เอ้ย โย่ หวัดดี พี่หมี ไอ้หมอนี่ก็มีเหรอ เอ้ย เอ็งเป็นลูกหนี้นี่ ฉันจำได้ เอ้ย ทวงหนี้ครับ อ่า ฉันมาทวงหนี้จากแก๊ง แบ็คกราวด์แก๊งอะ อะไรกันน่ะ มันเพิ่งจะวันเดียวเองนะ เขาแบบว่าจำผิดหรือเปล่าอะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแฮะ โอเค ผ่านทุกอันครับผม อือ เอ้ย เฮ้ย ใจเย็นก่อนพวก ฉันแค่ผิดไปแล้วอะ เดี๋ยวฉันจ่ายนะ พรุ่งนี้อะ ไม่สิ หลังจากออกไปนี่เลยแล้วกัน โอเค ดีมากนะ ไปจ่ายซะด้วย เฮ้ย ตรงนี้มีงานให้ทำด้วย ทำอะไรอะ โต๊ะทำงานสำหรับผสมผงซักฟอก เอ่อ ภายในโต๊ะเต็มไปด้วย เอ่อ ขวดและเหยือก ผงซักฟอกขจัดไขมัน น้ำยาปรับผ้านุ่ม ส่วนผสมมากมาย ฉันจะผสมพวกมันได้ยังไงอะ ฉันต้องหาสูตร ข้างหลังนี่ไหมอะ จะมีสูตรผงซักฟอกเขียนไว้บนนี้นะ โอ้โห ให้ตายเหอะ โอเคมา ลองดูเลย อ่า ห้า เรียบร้อยได้เงินหกสิบบาท เสียเลือดว่ะ อ๋อ ตรงนี้ทำไม่ได้ เสียเลือด เจ็บโคตรๆเลย ไอ้นายน่ะ ฉัน โอ้ย <tsk> มันต้องมาทำความรู้จักอะไรกันตอนนี้วะ ค้นขยะก่อน เฮ้ย ยังไม่เห็นห้องอาบน้ำเลย แล้วก็หิวข้าวด้วยเนี่ย ผ้าพันแผลเอามา ไอ้กบ ไม่กบสิ เออ กบถูกแหละ อืม เก็บครับ เก็บให้หมด เออ ข้างในนั้นมีถังขยะไหมอะ ฉันขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ฉันชอบรื้อของอะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย เฮ้ย เยอะเลย เยอะเลย มีกระดาษด้วย ตู้นี้ล่ะ เปิดครับ โชะ ฉันอยากได้แปรงฟันจังเลยอะ กล่อง เอ่อ เป็นกล่องสำหรับผงซักฟอกอะ ไม่มีอะไร โอ้ ตรงนี้มันหนักมากเลยแฮะ เฮ้ย เหมือนมีกุญแจครับ เอ่อ ฉันต้องขยับมันสักหน่อย อ่า Move the clipboard แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สำเร็จเปล่า ถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ อะ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสำเร็จ เดี๋ยว ทำบุญด้วยอะไรก่อน ผมโคตรดวงดี อ้าว ว่ามันมีรูอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ เออ มันมีช้อนตกอยู่ตรงนี้อะ อ่า รูนี่มันเชื่อมไปถึงไหนนะ มีใครมาขุดรูไว้ตรงนี้วะเนี่ย ขุดไปข้างหลังนู้นเหรอ อ่า ดูบนพื้น ช้อน เก็บ อืม เหมือนคนกำลังพังกำแพงนี้ออกไปนะ อ้อ เหมือนจะมีห้องอยู่ข้างหลังกำแพง อยากรู้จังมันห้องอะไร จะต้องมองรอบๆก่อนเข้าไป ตรงนี้ไปได้เปล่า อ้าว ไปได้ ค้นของ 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 อ้าว ไม่มีอะไรให้ค้นนี่หว่า ไม่มีแฮะ เฮ้ย ปิดประตู โอ้ ติดลบอีกแล้วอะ ฉันเจ็บแล้ว ฉันไปดีกว่า อ๋อ ฉันต้องเลื่อนโต๊ะคืน ถ้าจะรู้ว่าห้องไหนอยู่หลังกำแพงนี่ ฉันอาจจะได้คำตอบ ฉันควรจะมองไปรอบๆนี้ ฉันอาจจะได้เบาะแสอะไรบางอย่าง อา เลื่อนโต๊ะคืนแล้ว โอเค ปิดประตู เฮ้ย ติด เฮ้ย สิบโมงแล้วอะ นี่มันสิบโมงแล้วด้วยอะ อืม ก่อนฉันมาที่นี่ ฉันได้ยินข่าวลือว่ามีนักโทษติดอยู่ในเครื่องซักผ้า จริงเปล่าเนี่ย อืม <tsk> ห้องนี้มัน เอ่อ ท่อนี้มันส่งน้ำสกปรกมายังเครื่องซักผ้าเหรอ มีตราประทับบนท่อตัวเขียว มีลักษณะเล็กมาก เอ่อ มีขนาดเล็กมาก อา โอเค เราไป ทำตัวต่อก่อนเลย Time to test ได้เวลาใช้สมอง โอ้โฮ บ้าไปแล้ว เฮ้ย จำไม่ได้อะสิ ที่ทางไหนวะ เอ่อ ซวยแล้ว จำไม่ได้ว่ะ <giggles> เอ่อ ยังไงวะเนี่ย เอานี้ลงมา อา มันจะเป็นอย่างงี้ มันเป็นอย่างงี้ปั๊บ อย่างงี้ ท่อมาอยู่ตรงนี้ อา ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ แบบนี้ เอ่อ ท่ออัน สอง อันนี้ต้องอยู่ข้างล่าง อันนี้ต้องอยู่มุม มุมซ้ายตรงนี้ โอเค ไพ ไม่ผ่าน ลบห้า บวก <chuckles> <sighs> ไม่สำเร็จ อีกรอบได้เปล่า? อ๋อ มันเป็นรูปแบบนี้อยู่นี่ อ๋อ นี่มันเปลี่ยนแค่ตรงนี้ว่ะ อันนี้ง่าย อ้าว เสร็จครับผม มา <chuckles> ในที่สุดก็เสร็จสักที ฉันรู้สึกเหมือนตาของฉันกำลังจะบอดเลยอะ อา ท่อ หนึ่ง Laundry Room ห้องซักผ้า ระบบบำบัดน้ำเสีย จะนั่นหมายความว่าห้องต่อไปคือห้องบำบัดน้ำเสียสินะ โอเค นั่นก็ make sense ดี โอเค เราได้ห้องบำบัดน้ำเสียแล้วก็ยังไงต่อ สิบเอ็ดโมงแล้ว เฮ้ย ปิดประตูดิ ขออนุญาต เลื่อน โอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แล้วมั้งนี่ หายแล้ว รีโหล อ๋อไม่มีโฟกัส อ๋อ ลบห้า หน่อยแน่ มันหนักจังเลยอะ เออ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาอะไรแล้ว ซัดเลย เออ ไปทำตอนนี้ จะทำตอนไหนแล้วคุณ สิบเอ็ด โอ้ย โอเค ช่างมันแล้วกัน ไม่ไหวแล้วครับ สมองจะฝ่อแล้ว ไปแล้วเว้ย โถ่เอ๊ย อืม ขอฉันเทรดของหน่อย ฉันอยากได้ เฮ้ย สบู่ เอาสบู่ไม่ได้ คลิปหนีบกระดาษ อา เอามาสองอันเลย อ้าว คือไงอะ ได้อีกอันหนึ่งเหรอ? อ่า มีสบู่ มีเทป มีไอ้นี่ สิบห้า บาท โอเค ได้สามอันเสร็จ quest อันนั้น ซื้อเลยครับ ใช้เงินแก้ปัญหา คุณช้าง ผมทำภารกิจเสร็จแล้ว เอ่อ แต่ภารกิจก็ เอ๊ย แต่ธุรกิจก็ไปได้สวย ทำไมเราต้อง ไปสู้กับเขาด้วยล่ะ ฉันไม่ได้สงสัยคุณนะ แต่ว่าฉัน เอ่อ อยากรู้นิดหน่อย อ่า ก้อนเนื้อบนหลังของนายมันกำลังแบบว่าแย่งเลือดไปเลี้ยงสมองหรือเปล่า นายกำลังพยายามบังคับให้ เอ่อ แก๊งเล็บดำยกห้องโถงให้กับเรา ถ้าอย่างนั้นเราก็แปลงเป็นยิมในร่มได้แล้วสิ อยากได้ยิมในร่มเหรอ น้ำจะไม่ไหลลงมาที่ร่องก้นของเราในวันที่เราออกกำลังกายกลางสายฝนน่ะ อืม เอ่อ ฉันยังไม่ได้บอกคุณเรื่องนั้นเหรอ? What? เฮ้ย ต้องการอะไรวะไอ้เด็กใหม่ เออ ผมทำภารกิจเสร็จแล้วอะ ส่ง quest ครับ โอเค ทำดีมาก ไอ้เด็กใหม่ เออ ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่านายมันจะทำสำเร็จอะ อ้าว ได้มาหนึ่งร้อยครับ ยังมี quest ให้ทำต่ออีกเหรอ แก๊ง store อ่า แก๊ง store มีท่อขาย มีท่อ มี hammer มีประแจ อืม ฉันซื้ออะไรไม่ได้เลยอะ ฉันหิวข้าวอะ ฉันซื้อข้าวกินได้ไหม หิวชะมัดเลยให้ตายสิ เอามาดู โอ้ ยา painkiller ต้องไปหา painkiller มาให้ได้ ห้า อัน จากห้องพยาบาลน่ะเหรอ เฮ้ย รับไปก่อน อย่าให้ฉันรอนานนักล่ะ เออ นายมีอะไรอยู่ในตัว ขอดูหน่อยดิ ไอหมอนี่มันมี painkiller อยู่ในตัวครับ สองเม็ดเลยนะ ไอ้นี่ก็มีเหรอ เฮ้ย หวัดดี อ๋อ แต้มไม่พอ โอเค กินน้ำสักหน่อย ขออนุญาตซดน้ำ อ๋อ อันนี้คือจินตนาการอันน่ารับทาน พยายามบรรเทาความหิวด้วยการน้ำดื่มเมื่ออยู่ในสถานการณ์ทางการดื่มน้ำร้อนจะไม่ฟื้นฟูร่างกายต่อไปแม้ มาขอกินข้าวหน่อย เอ้ย พี่คนนี้เขา ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นนายมาก่อนนะ เออ ไม่อะล้อเล่น ทุกคนเห็นทุกคนอยู่ที่นี่เสมอ เออ อย่ามาตลกกับฉันนะ ฉันหมายความว่านายเคยมาที่นี่มาก่อนใช่ไหม เออ นายน่าจะเข้าใจผิดไปแล้วนะ พอฉันเข้าเมืองฉันก็โดนจับทันทีเลยอะ และเสือดำพวกเราทุกคนก็เป็นเสือดำที่แบบว่าหน้าเหมือนกันหมดอะ อ้อจริงเหรอ เออสิวะ หน้าเองก็เหมือนตัวอื่นเหมือนกันอะ เออ เขากินออมเล็ตเหรอ ดูหน่อย มีอะไร เขามียาพาราครับ เรา ไอ้ตัวนี้มียาพาราคือกันบ่ อืม เฮ้ย อย่าเพิ่งคุยกัน ขอซื้อของหน่อย เออ คุยจบแล้ว เออ ต้องการอะไรอ่ะ ฉันอยากได้เหตุของอ่ะ อยากได้ยาพารา สี่สิบบาทเลยเหรอ คุ้มไหมเนี่ย หนึ่ง สอง เออ ซื้อได้สองเม็ดอะ <laughs> เอาตังค์หมดแล้วอะดิ อืม ตังค์หมดอะ โอเค แค่นี้แล้วกัน ขอกินข้าวหน่อยครับ เอ้ย วันนี้ก็อยากจะกินอะไรอ่ะ วันนี้ฉันมีสามสิบบาทอะ ฉันกินอันนี้ละกัน เออ ขอแบบว่าของดีที่สุดเลยอะ ไปกินกับ เออ ไปนั่งกินกับใครดีอะ ไม่ฉันไปกินกับพี่เสือดีกว่า พี่เสือหวัดดีครับ ขอกินข้าวด้วยนะครับ อ๋อ เอ่อ กินข้าว กินออมเล็ต งวบ ควบ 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 เออ ฉันกินไอ้นี่ได้ทั้งวันเลยเนี่ย บวกสามเองเหรอ บวกโฟกัสสาม เออ นายอยากจะแชร์อาหารกับฉันไหมล่ะ ต้องการสิบเจ็ดบ้าไปแล้ว โอ้ ลบสมองกูอีกแล้ว <chuckles> โอ้ แย่ว่ะ ไปก็ได้ แกทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ เฮ้ย พี่เต่า ค้นของหน่อย ป้าเอ๋ เอ้ย ไม่ขีด ลบห้า ตาดิจี้ ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย เออ นี่กี่โมงแล้ววะ ไม่รู้เว้ย อ่ะ ไม่เป็นไร เก็บ อืม ได้ สวยเลย สวยเลยเห็ด เอาหมด ยูฮู เห็ดอีกหนึ่งอัน แล้วก็มิ้นท์อีกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปส่ง quest กัน ว่าเราซื้อมาหมดแหละ อ่ะ ได้เห็ดมา หมับ ได้มิ้นท์มา วิ่ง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  เฮ้ย เขาคุยเรื่องอะไรกันอะ ไม่รู้แฮะ ส่ง quest หน่อยครับ มาส่ง quest แล้วครับ หนึ่งร้อยบาท เออ มี quest อะไรให้ทำอีกไหมอะ ดูกระดาน quest อ่านหนังสือ ไปซื้อรองเท้าวันนี้มา เอาได้ดิ รับได้อีกไหม อ๋อ ไม่ได้ รับได้อันเดียว เออ ผมซื้อกับข้าวหน่อยได้ไหมอะ หิวอะ อ๋อ ถ่ายได้อย่างเดียว โถ่เอ้ย ยี่สิบบาท จ่ายยี่สิบเพื่อเข้าไป มันคือห้องอะไร อ๋อ มันคือบ่อนสินะ อะโซฟา อะพู เทเบิล มิวสิก งานที่นี่ไม่เหมือนคุกเลยสักนิดอะ อ้าวเฮีย มาส่ง quest ครับ เอ๊ะ อยู่ห่างๆเชลฟ์นั่นเลยนะ เอ๊ะ โอเค ก็ได้ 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 บ้าจริง รดน้ำได้ไหมตรงนี้ อ่า อันนี้ห้อง อ๋อ ห้องสมุด เออ อะไร Escape โอ้โห บวกห้าหนังสือ อ่ะ อ่านไป บวกสอง โคตรกาก อ้าว ชิบหายแล้ว stamina หมด สำรวจก่อนแล้วกันนะ เอ้ย มีที่วาด กาชาเหรอ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ พวกนี้มันพกยาพารากันทุกคนเลยเว้ย เอ้ย คุยได้ว่ะ เออ ไม่คุย อ่า หมดแล้วยาพารา ไอหมอนี่ก็มีนี่ เออ อ้าว นายได้กลิ่นอะไรไหมอ่ะ กลิ่นอะไรเหรอ นายไม่เห็นเหรอ ฉันเป็นสกังค์นะ ขออนุญาตเร่งเลยนะ เฮ้ย เนื้อเรื่องไม่ไปไหนเลยวะ เห็ด เออ วันนี้มันมีสามอัน แต่มันขายสี่สิบบาท ผมมีอยู่สามอัน สี่แล้ว อีกหนึ่งอัน ห้า โอเค ครบ อืม สมุนไพร เอ๊ะ เรารับ quest ของใครมานะ พี่ช้างปะ ไปหาพี่ช้างดีกว่า เอ้ย คุยอะไรกันอะ ดีแซม เออ ในเรื่องตัวเลือกที่ดีนะ อือฮะ เออ เอา ไม่ยุ่งกับพวกแกละ ไอ้พวกกล้าม โอ้ stamina หมด พี่ช้างส่ง quest ฮะ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ นี่นายไม่สามารถ แม้กระทั่งจะควบคุมสิ่งที่จะออกจากปากของแกมาได้เลยเหรอ ปัญญาอ่อนหรือไงอ่ะ การเจรจาสันติภาพ ควรจะจริงใจกว่านี้ไม่ใช่หรือ อย่าทำตัวแบบนี้ดิ อืม งั้น นายก็ยังเป็นกลางระหว่างเราสินะ เอาเราจะให้นายออกกำลังกายโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท เป็นข้อตกลงที่ห่วยแตก ฉันอยากจะซัดหน้าแกให้หงายเงิบเลยวะ ไอ้สองแก๊งนี้เขา มานั่งข้างกัน อ่า ไม่เร็ว สองร้อยห้าสิบบาท ผมมีเงินแล้วฮะ ดู quest หน่อย อ่ะ เฮ้ย วันนี้ดูดีนะ อืม เอาละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เฮ้ย เดี๋ยวดิ ฉันคิดว่านายนับข้ามนะ เฮ้ย หวัดดี หวัดดีเหรอ นายหมายความว่ายังไงหวัดดีอะ นี่นายอยากมีปัญหาใช่ไหม ฮะ เออ ฉันแค่บอกว่าสวัสดี มีปัญหาอะไรตรงไหนเหรอ มีปัญหาอะไร ฮ่า มันเป็นปัญหาใหญ่เลยแหละ ไอเด็กใหม่เอ้ย นั่นไม่ใช่วิธีการในการแบบว่า ในการพูดสำหรับที่นี่อะนะ Hi เฮ้ หวัดดี โย่ เอ่อ ทั้งหมดนี่อะมัน เอ่อ ล้วนมีความหมายในตัวเอง เว้นแต่ว่านายต้องการที่จะแบบว่ามีปัญหา เออ ฉันยังไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างคำเหล่านั้นคืออะไร เฮ้ย นี่ฉันได้ยินนายหรือเปล่าเนี่ย ฉันเพิ่งจะพูดว่า อืม ตอนนี้นายโกรธมากแล้ว ออกไป ฮะ ฉันจะให้โอกาสนายครั้งสุดท้าย ถ้านายใช้คำผิดอีกครั้ง ฉันก็จะไม่มีทางเลือกแล้วนะ เอ่อ ลืมมันซะเถอะ ฉันพูดอะไรไปก็ไม่ดีทั้งนั้นน่ะ อ้าว เสียหัวสมองด้วย คุยกับไอ้หมอนี่ คุยกับมึงแล้วสมองฝ่อว่ะ อืม หมวก ไม้ โคคาโคล่า เออ ดูเหมือนว่าถึงเวลาสอนบทเรียนให้มันแล้วล่ะ เขาต้องเรียนรู้ว่ามีร่างกายที่แข็งแกร่งแต่ไม่มีสมองอะ มันใช้ไม่ได้ผลที่นี่ เขาชอบเข้าแถวซื้ออาหาร เราจะจัดส่งบริการส่งแบบกลับบ้านให้เขาเล็กน้อย ฉันต้องการใครสักคนซ่อนถุงใบนี้ไว้ใต้เตียงในห้องขังของเขา แล้วรายงานกลับมาให้ฉันทราบ โอเค ไม่ได้เอามาให้มัน แต่เอาไปให้ที่ห้องขัง อืม อยู่บล็อก เอ ป้ายบอกอยู่ตรงกำแพงอะ โอเค ห้องขังสินะ เดี๋ยวได้เข้าห้องขังครับ อีกแป๊บหนึ่ง แต่เหลือเวลาอีกนิดหนึ่ง ผม เอ่อ body too weak โอ้ย ร่างกายฉันมันอ่อนแอแล้วอะ มันไม่สามารถที่จะ เปิด ไม่มี เอาไปนั่งเก้าอี้ซะหน่อย อ่ะ มา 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 ขอนั่งหน่อย เออ พักครึ่งชั่วโมง แล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกรอบ แล้วก็ไปขนขยะ หิวด้วยครับตอนนี้ ติดสถานะเพียบเลยมีอะไรกินบ้าง โซยนี่ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย สเต็งเหลือหนึ่ง เอจิสอง โอ้โห เมนบิลดิ้ง เราสามารถที่จะจู่โจมเขาได้ แต่สภาพแบบนี้จะไปจู่โจมใครที่ไหนเขาได้วะ โดนถุยน้ำลายใส่ก็ร่วงแล้ว อืม ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ยังไม่รู้บทสวดเหมือนเดิม โอเค แต่แต่แน่แต่แต่แน่แต่แต่แน่แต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 ่แน่แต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 ่